สำหรับการชาร์จแบตของกล้อง Body Camera นะครับ เวลาเราเสียบชาร์จแบตใช่ไหมครับ กล้องจะมีสถานะเปิดขึ้นเองอัตโนมัติครับ แบบนี้จะทำให้เครื่องมีอุณหภูมิสูงครับ แนะนำให้ ถอดแบตเตอรี่ออกมาเสียบ ที่เต้าครับ และเมื่อเรา ชาร์จใน power bank เครื่องจะเปิดขึ้นมาเองอัตโนมัติครับ ให้เราทำการกดปุ่ม power ครับ เพื่อปิด
ปิดเครื่องชาร์จแบตเพื่อลดอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น
แล้วเราก็ชาร์จกับ power bank ได้ตามปกติ ระบบที่ตั้งค่าให้ใหม่ครับ เปิดเครื่องครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วครับ เครื่องจะอยู่ในโหมดกลางวันครับ สีจะเป็นปกติครับ เมื่อทำงาน หรือว่าออนไลน์หลังพลบค่ำหรือในห้วงกลางคืนครับ ให้เปิด Night Mode ครับ ปุ่มด้านซ้ายครับ ให้กดค้างครับ เครื่องจะเข้าสู่โหมด Night Mode ครับ หน้าจอจะเป็นขาวดำครับ และเมื่อใช้งานเสร็จ ให้กดปิดโหมด Night Mode ที่เดิมครับ กดค้างไว้ครับ
เครื่องก็จะกลับมาทำงานในโหมด Day หรือโหมดกลางวัน